สวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยลงไปครับสำหรับปีกนะครับ วันนี้จะยกขึ้นประกอบแล้วก็ เอาไปทดลองกันดูครับ มันจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ยังเชื่อมยังร้อนอยู่ครับผม รอตามกันดูพี่น้อง จะเป็นจังไดครับ บล็อกไปไหน เดี๋ยวมื้อนี้ได้เห็นครับมื้อนี้ ไปทดลองขุดอยู่หน้าเฮาก่อนครับ <laughs> ข้างนี้บ่เกี่ยวเลยแต่ว่าถูกถอด <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย
มันมีงูอยู่กลางเหมือนกัน
ฮะ
อันนี้
มี
วันก็บ่งู
มีหูอยู่ มีประวัติมีอยู่ดิเนาะ หูระบายน้ำมันอยู่นี่มีอยู่นี่นะ
มีอยู่ดิ
หูอากาศ เวลาตักดินมันสิชุออก ถ้าบ่มีนี่ ดินมัน เวลาตักขี้ตมนี่ บ่มีหูอากาศหรอก
ฮะ จับเลย
อย่ามาถามเรื่องซื้อเลขมันวะ <laughs> มันสิอดบ่ไหว
เจ้าอยากเสียเงินบ่เจ้า พอจะกัน
ช่างส่งงานแล้วครับ <laughs> สั่งส่งงานแล้วเรียบร้อยว่าท่าน ออกมาได้ตามแบบที่ เรา เราคิดเอาไว้เป๊ะครับผมนี่แหละ แบบของมันครับ
สั่งมาแต่ยุโรปเนาะ
<laughs> สร้างมาแต่อิตาลีครับ <laughs> ข้าไปหลีมาตามา <laughs> หลีอยู่หน้ามาตามา ช่างมาจากอิตาลีครับ เดี๋ยวให้สารวัตรใส่แบตเตอรี่ครับ
มาตีตีลีมาเห็นรถญี่ปุ่น
นี่กูถอดได้วัดรถไมคโครก็ถอดได้ ไอ้รถเทรลเลอร์นี่ถอดปลั๊กกันพร้อมเลยปลั๊กอันนั้นพร้อมใส่เลย เดี๋ยวเราจะไปลองกันครับผม ทีนี้นะครับ จะได้รู้กันไปว่า มันเป็นยังไงครับ ต้านหรือไม่ต้านแค่ไหนครับฮะ
อันนี้ที่ใส่กุญแจ
กุญแจอยู่ทั้งหันแหละ
แกใส่ลังเนี่ยถอดหมอเม็ดไหม
มันต้านแน่นอนอยู่แล้วแหละเฮ็ดปีกนี่บ่มีผู้ใดว่าบ่ต้านครับ ปีกต้านทุกปีกแหละ ทุก แบบทุกแผงทุกยี่ห้อครับ แต่ว่า มันจะต้านมากต้านน้อยครับ อันนี้ที่เราไม่ได้ทำยาวนะเพราะว่าเรา จะให้มันต้านน้อยที่สุดนะครับ แข็งแรงแน่นอนมันวะสร้าง ใส่เขาแล้วบึกบึนขนาดครับ
ปานห่านหมอลำก่อนสิงของแล้ว
<laughs>
นั่นรถดี
ตัวนี้แข็งแรงแน่นอนครับ ใช้งาน ยาวๆ ไม่คือก็ถอดออกครับ <laughs> คนขับไปเอาเป็นเลย <laughs> โอ้ยเป็นสิ <laughs> ก่อนอื่นเราต้องไปเรียนรู้ก่อนนะครับ ใส่ปีกนี่ก็คือมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ วิธีการขุดก็ไม่เหมือนเดิม วิธีการขุดปกติเราขุดซ้ายก็ได้ ขุดขวาก็ได้ วางมุ้งกี้ยังไงก็ได้ครับ ทีนี้เราต้องขุด อ่า ขวามาหาซ้ายนะครับ เอาเอาฝั่งโน้นกินกินดินนะครับ ฝั่งนี้มีไว้แต่งอย่างเดียวครับ เวลาขุดนะครับ เปิดหนาดินออกแล้วก็ขุด ไปทางขวา ขุดไปทางขวาเรื่อยๆครับ เวลาแต่งก็กลับมาแต่งมุม แต่ง slope ทางนี้ดึงสวดเทีเดียวแล้วเลยครับ ดึงหลายบ่ได้ครับ ดึงหลายวากหลาย <laughs> แนวโอ้ย บ่พอดีเว้ยดึงอีกวากเข้าไปอีก <laughs> ดึงไปแล้ววากไปหลายเท่านั้นนี่ เออเพราะว่าถ้ามันวากไปแล้วนี่ก็คือ มันสิวากไปเรื่อยๆครับ ใส่ปีกเนี่ย ขวานแนวเดียวกันเบิด ต้องคุมเส้นให้ดีครับ เหยียบรอยแล้วก็ เอาใบมีดนี้ไปตามรอยนะครับทำจากข้างบนลงมาข้างล่าง ดึงจากข้างบนลงมาเรื่อยๆครับแล้วก็เลี่ยงลงมาเลี่ยงลงมาเรื่อยๆ น่าจะประมาณนั้นครับ สวยงามสวยงาม อ่า สร้างใจแล้วว่าไอ้สร้างงี้แล้วว่า ถ้าผ่านนี่เราสิเฮ็ดขายครับ <laughs> ถ้าผ่านนี่เฮ็ดขายเลย ถ้าผ่านนี่เฮ็ดขายเลยครับเนี่ย ติดต่อซื้อได้ครับอ่าที่ช่อง YouTube ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวได้เลยครับเนี่ย <laughs> เออ อุ้มดินได้เยอะขึ้นไหม เยอะขึ้นแน่นอนครับ ก็คือเราสร้างออกมาจาก ปีกเดิมนะครับอ่าจากปีกเดิมที่ที่มัน ถ้าเขาทำปีกมาให้ มาอย่างนี้ครับมันจะไม่ได้ทำนะครับผม ปีกนี่เฮ็ดให้มันใหญ่ออกมาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ จังซี่ครับมันบานออกมาจังซี่ ใหญ่กว้างมาจังซี่ครับ เราจะบ่ได้เฮ็ดอันนี้ไว้ถ้าใส่รถเจ้าของครับ จะเห็นรอยฟันไหมไม่เห็นนะ ไม่เห็นรอยฟันแน่นอนครับ ว่ามันจะเฉือนพอดีเฉือนตรงรอยฟันพอดีครับ แม่นทาได้ก็บ่เห็นรอยฟันว่ะ งุ้มลงก็บ่เห็น หงาย หงายขึ้นก็บ่เห็นครับ ว่าตอนนี้ใบมีดมันยังโผล่ออกไปอยู่
เอาไปล้างมือด้วยนะ
<laughs> ร้อยกุญแจเฮาร้อยกุญแจเราไปนำเลยเดี๋ยวเฮา
เอาเพื่อไหนมันจะว่าถึงครับ
<laughs> เดี๋ยวต่อสวิตช์ครับ วันน่ะผมปลดออก วางอ่างเลย ไปติดตามไปดูที่นาครับ ผลงานที่ออกมาจะเป็นไงครับ ไปชมกัน ถึงแล้วครับถึงนาแล้ว เราจะไปทดลองกันนะครับ หลายๆคนถามกันมาว่ามันมันพอสี่สิบห้าองศาไหม เอ่อไม่ประมาณ พอดีนะครับผมพอดีเลย วัดดูแล้วครับ ผมเอา เอ่อ <laughs> งานนี้แล้วพ่อ เอานี้ครับวัดดูครับนี่ อันนี้วัดดูครับพอดีเลยครับ ได้ครับ ขาดอยู่นิดเดียวครับขาดนิดเดียวก็น่าจะพอดีเวลาที่เราทำงานเนี่ย มันจะได้ออกมาสี่สิบห้าองศาพอดีครับ นั่นหลีเข้าไปก่อน ปีกมันครับ ปีก ปีกเก่า ปีกเก่า บ่ได้เฮ็ดอันแนวเหยียบเลย บ่ทันครับ ทำได้อย่างเดียวครับ แต่ขนาดแค่นี้ก็ใช้เวลาอยู่สองมื้อครับ สามวันครับ เบ้ย แจ๋ว <laughs> นี่ครับ จะอยู่ท่านี้แหละ ลงเลย ลงเลย รถเราต่ำอยู่แล้วครับ ลงยังไงก็ได้ เอ้ย แจ๋วครับ ผมว่าพอดีครับ ฮะ <laughs> หลายๆคนอยากจะเลียนแบบครับ <laughs> อย่าเขามาไกลเลยนะฮัม เจาะได้น่ะ ฮะ มาอยู่ เดี๋ยววันนี้เอาไปลองเสร็จก็จะล้างทำความสะอาดนะครับ ก็เย็นนี้เตรียมตัวเดินทางนะครับ สดใสกับจอดอยู่นี่ครับ เดี๋ยวรอถอดปุ้งกีไป ไปทำสลักทำบูทใหม่ครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะลองขุดดินใหม่เลยนะครับ ดินที่เป็นดินใหม่ๆเลยนะครับ ดินใหม่ดินที่ยังไม่เคยขุดนะครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้เลยอ่าตามมือลงเด้อสำหรับยางมาโหลดเดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่า